มาไวไปไวหรือเปล่านะฮะอ้าวสำหรับเรื่องราวความรักของพิธีกรมากความสามารถครับคุณบุ๋ม ปนัดดานะฮะก่อนหน้านี้มีภาพหนุ่มหล่อกล้ามโตครับคุณก๊อต อธิปนะฮะดีกรีนักยิงปืนทีมชาตินะครับก็มาตามเฝ้าให้กำลังใจในสตูดิโออัดรายการนะครับและเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ปิดบังนะฮะก็ยอมรับเลยว่าสถานะตอนนี้คือกำลังคุยกันอยู่จริงๆนะฮะแต่จู่ๆครับเจ้าตัวก็โพสต์ภาพข้อความใน IG นะครับว่าไทม์ไลน์ก็ไม่มีสามีก็เช่นกันจนมีหลายคนเข้ามาแซวนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณ พีเค ปิยวัฒน์นะฮะคุณตุ๊กกี้สุดารัตน์นะครับแล้วก็อีกมากมายเลยครับล่าสุดนะครับ ทีมข่าวได้ต่อสายตรงหาเจ้าตัวนะก็บอกว่าโพสต์เล่นๆค่ะเพราะช่วงนี้สถานการณ์มันดูเครียดๆจริงๆไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะส่วนความสัมพันธ์กับก๊อตเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเรื่อยๆนะครับฝ่ายชายไม่โกรธนะครับที่มีการลงภาพนี้นะฮะแล้วก็มีการคุยกันเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นการแซวไงว่าเอ้ยทำไมบางทีมันไม่มีไทม์ไลน์เกิดขึ้นไงใช่ไหมแล้วเห็นแบบตัวการ์ตูนมันน่ารักดีพี่ก็เลยเขียนเอาเขามาโพสต์เล่นแค่นั้นเองว่ามันเอ้ย
อืม อืม
มันคล้องจองดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมครับ
แต่ถามด้วยอย่างหนึ่งตัวเรามันก็เลยกลายเป็นว่าแฟนคลับก็เข้ามาแซวกันเยอะว่าไม่มีจริงเหรอไม่อะไรอย่างงี้
เออ อืมแต่พี่ผมก็ไม่ได้เข้าไปตอบไม่ได้ไปอะไรเนาะพี่ผมแต่เห็นใช่ไหมครับ
เห็นว่ามีน้องๆเข้ามาแซวกันเยอะค่ะ
<chuckles> เออ
แต่ก็ไม่ได้เข้าไปตอบอะไรเพราะว่าคือสำหรับตัวพี่เองความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนไง
อืม
แฟนคลับก็จะแบบตกลงยังไงเขาจริงจังกับคุณแม่ไหมคือ
อืม อืมอืม
ต้องเข้าใจว่าคนรักผมเยอะมากนะ
ครับ
เขาก็รักเราอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบแม่เขาเป็นเกย์ไหมคือแบบเช็คหลายอย่างมากเขาไปเช็คกันแบบ
อืม อืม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  ครับ
ซึ่งก็เลยกลายเป็นว่าล่าสุด ก็ทางพี่เขาก็เลย มี IG ของเขาเองอะนะคะ
อ่าครับ
แล้วเขาก็ follow เราอยู่คนเดียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบแฟนคลับว่าแม่เห็นยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
เออเออ
ไอ้พวกนี้มันก็แบบมีอะไรก็มาบอกเราตลอด
การลงไปแบบนั้นเขาไม่ได้โกรธไม่ได้นอยเราหรืออะไรเราใช่ไหมพี่บุ๋ม
ไม่เขาไม่ได้เป็นคนมานั่งใส่ใจเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรอย่างนี้ไม่เลยค่ะ
อืม อื ม อืมอืม
แต่เขาก็แค่แซวๆว่า เดี๋ยวก็มีเขาก็พูดอย่างนี้
อืม แล้วถ้าเราลงไปแบบนั้น
เราก็เงียบเราก็เลยเงียบเรา
เออ
ไม่ตอบของพี่มัน โตกันแล้วไง
ครับ
แล้วเราก็เลยกลายเป็นว่าแล้วต่างคนต่างงานยุ่งโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่แบบไม่ได้ลืมหูลืมตากับเรื่องคดีเลยอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นงานสังคมมันเข้ามาหนักมากแล้วก็ ตัวพี่ก็ทุ่มเทกับเนาะคดีนี้มันมานานพอสมควรดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยได้มานั่งคุยเรื่องรายละเอียดว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คุยโทรศัพท์กันในแต่ละวันว่าโอเคเป็นยังไงสบายดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันโตกันมั้งมันเป็นผู้ใหญ่กันมั้งมันก็เลยคุยกันแบบเรื่อยๆมากกว่า
อืม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsidreHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsidreHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ